หนึ่งสองสาม
โอ้ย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 
ฮิว
หิวของสั่นขนาดนี้
โอเคแล้วขอสวัสดีกันด้วยนะพบกับรายการคุณเกมเมอร์ผมมาสเตอร์ซีพีก็วันนี้ก็จะมาเล่นเกม Minecraft เป็น map Diversity สอง เป็น หนึ่งจุดแปด นะครับ เป็นไรออพวกเหรอ
กูเศร้า โอ้ยสัส
โอเค
กดตีนหนักไหมน่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวเราต้องปิดเมฆก่อนนะ ไป option video setting แล้วก็ เอ่อ ปิดเมฆ ปิดยังไงวะ อ๋อ ปิด cloud ปิดเมฆก่อน
เป็นออฟนะฮะโอเค
on เอ่อ ปิดเป็น off โอเค เราจะมาเหยียบแป้นเหยียบ เหยียบดีไหม เหยียบดีไหม
แล้วก็มีทางเดียวอ่ะ ตีไปสิ ถ่ายเลยนะ
ตายพร้อมกันด้วย
ตีเข้าเลย
โอเค มา มาอิน มา มา introduction เลย แม่ เราจะได้ เอ่อ ดอกไม้อันศักดิ์สิทธิ์มา
มันไปกิ่งไม้แห้งในทะเลทรายสัตว์ ดอกไม้ทับทิโทงสิ
ศักดิ์สิทธิ์แห่งทะเลทราย
แล้วไงต่อ
แล้วก็ โอ๊ย แหมเหมือนเดิมเลย แปล Diversity สอง โอ๊ย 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 โอ๊ย
มีควายนั่นวิ่งกระโดดแล้วเจ็บ
จะตายแล้วเนี่ย แม่ไม่ต้องอ่านหรอกไป
อ้าว อ๋อยังไงกูก็อ่านไม่ออก
เออยังไงก็อ่านไม่ออกแล้วขี้เกียจอ่านด้วย ไป
วู้
โคตรควาย
ตัดฉากตัดฉากมองกูวิ่งเลย
กันด กดปุ่ม กดปุ่ม อ่า
แหมไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เอาวูไปใส่ดิ
กูรู้ได้กูมีบู
มีเหรอเอามีวูไหม
มีไอ้สัตว์ไม่ต้องเกลียดอะไร
เออ ใส่ไปเลย ไม่ต้องไม่ต้องมาโกหก
Item please stand back อืมน้องไง
โอ๊ยโอ๊ย แหมโอ๊ย
อุ้ยเหี้ย
ตกใจ
ตกใจ
แล้วก็ไงต่อ
ตอนนี้ ดีตอนนี้ไหนรู้แล้วในการสร้าง monument อะไรคือ monument
โมนูเมนต์คืออะไรวะ ไม่รู้จัก
ว้าวว้าวพระเจ้า
เออเออเออสร้างบันไดสร้างบันไดว้า แปด dropper อย่างแรก
เฮ้ยเดี๋ยวดิว่าเขาก็มีกี่โมดไอ้เหี้ย
<laughs> มันจะมีหมวดแรกคืออะไรวะออกมาดิ อธิบาย อธิบาย
ราบิริเทียนหาแล้วผมไม่รู้ว่า dropper คือจะแบบเป็นการกระโดดหล่นลงมา
ไม่ต้องอธิบายบอกว่ามันมีอะไรมั่งก็พอ
อ่า
เริ่มจากเอ้ยนี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เดี๋ยวมึงเลย
ออมเริ่มจากอันแรกเลย Adventure
Adventure คือการผจญภัยนะ Arena คือเหมือนเป็นบทต่อสู้ไอทีวีนี่ก็ไม่อ่านไม่ออกไม่อ่านไม่ออกไม่รู้อะแล้วก็ไอ parkour ฮะอะไรนี่ไม่รู้อะ Escape นี่จะเป็นแบบหนีออก
นั่งกระโดดไง อ๋อ Escape เบอร์บนซ้ายบนตรงคีย์บอร์ดนะ
สัตว์ ในเกมนี้ก็อาจจะเป็นว่าโอ้เพราะว่าแบบทางหนีทางออกนะก็คือ
เอา โอเค
revelation ไม่รู้คืออะไร dropper นี่คือการโดดลงไปจากเอหลายคนเคยเห็นกันนะเป็นโดดแล้วก็หลบ
อ่า
อะไรวะ
เออใช่ใช่เออ
เออ เดเวลคืออ่านเอาชีวิตรอดนะ puzzle นี่จะเป็นพวก
ก็แก้ไขรหัสอะไรวะเนี่ย
เอ่อเอ่อ เออครับแล้วก็บอส boss battle นี่เหมือนจะสู้กับบอสหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะแค่อ่านชื่อก็
เออเนี่ย นี่ไงมาสู้กับเราไหม
มึงอะชื่อบอสแต่ไม่ใช่บอสในนี้ไอ้เหี้ย
อืมเอาละเอาโอเค
ไป
ไปเลย
ต้องไง
แล้วก็รอ
โอ้ player must
ออม
be inside teleport
มา ลงลงมาดิลงมาดิ เออ
What ว้า
มาแล้ว หนังสืออะไรก็ไม่รู้ ออม
Dropper tip
อ่านเอาเอาอะไรอะไรก่อนดีอะไรก่อนดี
อันแรก aim for block เล็งเล็งบล็อกที่ เอ่อ เอ่อเอ่อเออช่างแม่ง
เออช่างมันเถอะเอานี่ก็เลยอยู่ข้างหน้าเดอะสองพันสิบหกเอ้ยสองพันหก
อ่านไม่ออก เออสองพันหกร้อยดีกว่าไป ไม่รู้คืออะไรลงไปก่อน
เออมากดดรอปปึ๊บไปเลยโอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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 
อ้าวเหี้ยโอ้โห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 โอ้ยก็
เดี๋ยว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  โอ้ย ผ่านแล้ว
เฮ้ยนี่มันคือฟองอะไรอ่ะ
ผ่านแล้วเอ้า
เออ
ผ่านอะไรวะ
ตายแล้วเหี้ยเลย
กดเอ้ย no ไม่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 
โอ้ยบอสพี่เดชพวกควายนะกูอยู่นี้แม่งไม่หล่นนี่
อ้า ยังไม่ทันทำอะไรเลย
มานี่เดี๋ยวนี้ดิมานี่ตำกูเนี่ย
เออมานี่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 
แล้วมึงกด ไอ้เหี้ยกูไม่หล่น
เออเขา เขาให้หล่นเว้ยไม่ได้ให้มายืนนิ่งๆ
ไม่ใช่ เฮ้ยเลยผ่าน
ผ่านแล้วอ่ะ
เออ
ไอ้โกง
อาโกตรงไหน
เออ <laughs> เย้
อันเด้งได้เหรอเฮ้ย
เด้งดึง
แล้วไงต่อเพราะมันมันหนืดอย่างนั้นนี่คือบล็อกอะไร
โอ้ย ข้างล่าง
เด้งไปมาด้วย
อ๋อนี่ไงปุ่มข้างล่างพร้อม จุ๊บ
อ๋อ
ว้ามาแล้วแล้วก็อะไรต่อ
อ่าอันนี้ปิดไปแล้วนะ
อ่าอันติดไปแล้วอ่านี่ the code เด็ด
The code
ไปเลย
วู้
แต่วันนี้
drop เลยไม่รู้คืออะไรโอ้โห
เอ้ยอย่าเพิ่งดิ เฮ้ยต้องจำไว้เอ้ยออมจำไว้ดิ
โอ้โห โอ้โหโอ้โอ้
ออม ออมจำไว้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 มันอาจจะมีข้อดี ต้องมัน
paper ทำอะไรได้
เออมันต้องจำไว้ไง แปด หนึ่งสามหกเจ็ดสอง
เฮ้ยปาน
เฮ้ยออมมีตัวอะไรมั่งวะ
ฮะมีมีตัวให้กูอ่านด้วยเหรอ
แปดหนึ่งสามหกเจ็ดสองก็มันมีตัวเลขไง
มองไม่ทัน
แปดหนึ่งสามหกเจ็ดสองแล้วก็อะไรวะแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวดูก่อน
อันสุดท้ายนี่คือสี่ ที่กูโดดลงมา
แป๊บนึงแป๊บนึง แปดหนึ่งสามหกเจ็ดสองเก้าสี่
อ่าเนี่ยกูใส่เก้า
เก้าสี่อ่ะแปดหนึ่งสามหกเจ็ดสองเก้าสี่
แปดหนึ่งสามหกเจ็ดสองเก้าสี่
อืม
ปึ๊บ
อ่าเอาไปใส่
อ่ะ
dropper ดิ ได้ไหม
ปึ๊บอ้าวอ้า
โอเคผ่านแล้วโอ้บอกอัดคลิปอยู่แป๊บนึง อ่าอ่าต่อไปเป็นไรโอนอม The Devil Bow Bow อะไรสักอย่าง
The Evil เอ้ย Devil เดเดวิดดิ
เออเดวิด
เดวิดโบวีเดวิดโบวีคืออะไร
ไปเลย
โอ้
เฮ้ยโอเค
อ๋อกูรู้แล้วคืออะไรกูเห็นอยู่
คืออะไร
drop เลย
เราไปเลยโอ้ยเดี๋ยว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 
โอ้โหบันไดเฮ้ยบันไดฮอกวอตส์ บันไดฮอกวอตส์
drop ลงไปเลย drop ไปเลย drop ไปเลย
อ๋อ
โอ้ย เฮ้ยรู้แล้วรู้แล้วรู้ทิศแล้วรู้ทิศแล้ว
โอ้โหแม่งตรงกลางเป็นรูอันเดียว
อาจจะ อะไรวะเนี่ยเอ้ยออมลงไปแล้ว
อ้าว อ้าว โอ้โอ
มันต้องผ่านมันต้องผ่านผ่านแล้วเจ้า
ไม่ผ่านเลยจ้า มันต้องไปตรงไหนก่อนเอ้ยไกลแล้วไกลแล้วโอ้ไกลแล้ว
โคตรไกลเลย มันเป็นเหมือนแนวตั้งอ่ะเออมันเป็นเหมือนกำแพงอะไรสักอย่าง
เฮ้ย
เออ คุณออมนี่โคตรกากอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวเล่น dropper เสร็จก็จะไปตัดคลิปแล้วก็ไปอย่างอื่นต่อนะครับ
เฮ้ย บอส ทีสุดท้ายละ
ฮะ อะไร
ถ้าพวกกูไม่ผ่าน
ทำไม
ก็คือ ที พี
ต้องกดปุ่มอ่ะ แล้วเร็วอีกทีหนึ่ง
โอ้ย
เออไปเลิก
ไอ้สัสเอากูไป
เอ้ยความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นมาเลยมา เล่นน้ำรอแล้วเนี่ย
ฮะ เฮีย
เอามันก็จะได้อะ
อ่ะ
เออองค์ทางนั้นแหละอ๋อทางนั้นแหละทางนั้นแหละทางนั้นถูกต้องแล้วแต่ว่าเจ็บมาหน่อยนึง โอ้โหตายคาหน้าเลย เร็วลงมาอีก
เฮ้ย เดี๋ยวมันผ่าน อื้ออื้อ
เออก็จะผ่านเนาะ
มีปุ่มตรงนี้
ไปเลยกดปุ่มเลย
เออแล้วนี่บันไดอะไรโอ้ไปทางเดินลงเออ
อ่าเดเดเดวิดโบวี่ไปแล้วต่อไป
ต่อไปฮะเดอะทีไดคืออะไรเออ
ไม่รู้อะ drop เลย
ดรอปแล้
เอออาจจะอุ้ยไม่ตายอุ้ย
ว อุ้ยไม่ตายอ้าว
ไม่ตายไม่ตายเว้ยไม่ตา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 ย
เอ้ย
อีกนิดเดียว
เกือบแล้ว
อะไรเว้ย drop เลย ตกที่เดิม
ผ่านแล้วโอ้ยลงน้ำไม่ทัน
อะไรวะ ตกที่เดิม
เฮ้ยโอ้
เอ้ยอะไรวะอีกนิดเดียวเอง เฮ้ย แน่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  เฮ้ย
เฮ้ยโอ้ยโอ้ย
เออเอาต้องตกที่เดิมก่อนเนี่ยมันถึงจะได้เปรียบ เนี่ย อืมโคตรได้เปรียบเลย
ฮึบ
เมื่อไหร่จะผ่านวะเนี่ยโอ้ย
เฮ้ยจะผ่านเลย
เออ โดนแค่ปลายขี้เล็บยังจะตาย ตกไปเลยเอื้อ มาเร็วปาดิผ่านผ่าน
เออโอ้จะผ่านละ
ผ่าน โอ้ยทีเดียวเอง แหวนนั่น
อ๋อ โดนมึงตี
เย้ผ่านเร็ว
What
ตากล้องต้องเก่งไว้ก่อนอะไรประมาณนี้
เหรอ
ออกมาเร็วโอ้โอ้
อ๋อเหรอตากก็เก่งเหรอ
เรียบร้อย เอ้ยอ่ะแล้วต่อไปเป็น The Jungle
The Juggler
ไปเลย
Juggler คืออะไร
โอ้ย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 กระตุก ไปเลย
โอ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยอะไรวะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอะไรวะ
เอ้ย
เอ้า
เอ้า
อ๋อบนมือบนมือตัวตลกอ่ะมันจะมีเป็นสลามบล็อกอยู่
เมื่อกี้กูเหยียบไปตรงกลางก็ยังตายเลย
เราต้อง เราต้องลงไปตรงมือตัวตลกอ้อม
เฮ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้วกูลงได้แล้ว
มือตัวตลกอ่ะมันจะเป็นเหมือนสลามบล็อกอ่ะ
กูลงได้แล้วเมื่อกี้โอ้แล้วกูตายมาเจ้า เหยียบได้เลยเมื่อกี้
เฮ้ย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 อืมนิดเดียวเอง
โอ้เมื่อกี้เหยียบได้แล้วแต่กูตายคืออะไร
เหยียบเราก็ต้องทรงตัวเออ โอ้เอ้า <laughs> อะไรวะ
ตาย
อะไรวะ
ตรงกลางเหยียบดวงพอดีกูก็ตาย
โอ้ยตรงมือตัวตลกอะเห็นปะมันจะมีเป็นบล็อกอะ
เออ ปึ๊บเอา
เอ้ยได้แล้วเว้ยได้แล้วเว้ยได้แล้วเว้ย ได้แล้วเว้ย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 
เอ้ย
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว อ๋อคนเก่งก็อย่างนี้แหละนะ ตากล้องต้องเก่งไว้ก่อนอะไรประมาณนี้
ไอ้เหี้ยกูเหยียบแล้วไม่ใช่เหรอ
<laughs> ต้องตรงกลางเลยต้องตรงกลางเลย อ๋อคุณออมมาแล้วครับคุณออมมาแล้วคุณออมมา
ปึ๊บ เอ้ย
ทรงตัวทรงตัวออมทรงตัวทรงตัว
เฮ้ย ส่งตัวไว้อยู่ไอ้เหี้ย
ลงมาแล้วครับลงมาแล้วจุดนี้ลงมาแล้วจุด
เฮ้ย
นี้เอออย่างนั้นแหละทรงตัวทรงตัวทรงตัว
เฮ้ย
เออวันนั้นแหละ
เฮ้ย
เออกดชิปออมกดชิปกดชิป
เฮ้ย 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 เฮ้ยเฮ้ย
ลงมา
เฮ้ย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 ไม่ใช่
ลงมา <laughs> อะไรเนี่ยอ่านดิ Yeah you this
Yeah you did
yeah
it นะเอ้ยไปนึกเอ้าจาน
เสร็จไปเรียบร้อยแล้วเหลืออีกสามด่าน นี่เป็น The B
บีหนึ่งสี่ศูนย์คืออะไร
ไม่รู้ช่างมันเถอะ เฮ้ย
ดรอปเลย
อะไรวะเนี่ย
โอ้อ้าว
เอ้า
อ้าว
เอาเนี่ยโอ้โห
โอ้โห
เดี๋ยวลงไปทีลงลงไปทีละขั้นได้ไหมเนี่ยฮะ
หิมะ
เฮ้ยออมเราว่าลงไปทีละขั้นดีกว่าวะ
ก็จะยิ่งตายไว
ออมลงลงไปลงไปทีละขั้นเพราะว่ามันมันรีเลือดเร็วอยู่
ขึ้น
เฮ้ยอ๋อไม่ตาย อ๋อลงไปทีละขั้นออมลงไปทีละขั้น
กูลงมาแล้ว
ลงไปทีละขั้นอ่า
กูไม่ต้องกินอะไรขั้นแล้วกูโดดเลย
เฮ้ยเดี๋ยวก็ตายหรอก
ไม่สนเองกูต้องตายแล้วเกิดใหม่อยู่ดี
ไม่ตายเปล่าวะ
เฮ้ย
โอเค
อ๋อกูแล้วทำไง
เราเราต้อง safety ไว้ก่อนเราต้อง แบบอย่างคุณคุณออมไม่ไม่ไม่ปลอดภัยแน่นอน โอเค เพราะเลือดมันรีเร็วอยู่แล้วใช่ไหม
ไม่
โอเค
รีชาใช่ป่ะ
โอเคเร็วนะ ผ่านไหมวะเนี่ย
กูต้องรอ
ผ่านไหมวะเนี่ยผ่านไหมผ่านอุ้ยผ่านเว้ย อุ้ย โอเค โอเคตรงนี้ตรงนี้โอ้ยโอเค ชึบเอ้ยตรงนี้ โอเค ให้เลื่อนรีก่อน โอเคตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้
เอา
แล้วก็ตรงนี้โอเค แล้วอยู่นี้ก่อนนี้นี้อ่าแล้วก็ ชึบ โอเคโอเคโอเค โอเคโอเคโอเค โอเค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  โอเคเอ้ย โอเคผ่านแล้ว
บอสทีวีวิธีแค่ลงทีละขั้นไม่มันเลย
<laughs>
มันต้องรอตาย
Snowman สวัสดีนาย อ้าว snowman ตายเฉยเลย นี่เราต้องเล่นแบบหน้าหนาวเราต้องถอดเสื้อให้หมด
ลุกเลยสัตว์
อ่าคนลุกคนตุดลุกกันเลยทีเดียว
อ้าว
ผ่านแล้วไง
อ้าว
โอเค
ต่อไปนั่นก็คือ
ต่อไปเป็น The Waffle
เฮ้ยเดี๋ยวมึงถอดชุดเหรอ
เออ
เฮ้ยกูถอดวะ
The Waffle The Waffle The Waffle เป็นไง
เอ๊ ชุดยังไงโอ้ยตบกูเหรออ้าว
drop ไปเลยเอ้ย The Waffle The Waffle Waffle
ตัดมาเป็นวอฟเฟิลแผ่นเลย
ว่า มาเป็น Waffle เลย
กด
โอเคโอเคโอเคลงตรงกลางลงตรงกลางลงตรงกลางโจ๊ะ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 โอ้ไม่ใช่โรฮิงญาผ่านแล้ว
อะไรโรฮิงญานะ เอาผ่านแล้วเหรอ
อ่า ลงตรงกลางไว้ลงตรงกลางไว้ลงตรงกลางไว้
อ้าว ไอ้สัส
ตายต่อหน้าเลย มีสามชั้นออม โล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 
เฮ้ยโอ้โห
ตายตรงเนี้ยตายตรงเนี้ย
ใช่แล
ตายตรง้เนี้ย
ว
ดักตีดักตี
เออ
ดักตีคุณออมดีกว่า
อย่า
เงาเลยทีเดียว
เฮ้ย เฮ้ยจะเอาไอ้เหี้ย
ตายในน้ำ ตายในวอฟเฟิลถือว่าง่ายนะเราสองรอบผ่านอ่ะเออ
กูห้ารอบยังไม่ผ่าน
หกรอบแล้วเนี่ย รอบที่หก
คุย คุย
ตายตายตั้งแต่ชั้นที่สอง
คุย
มาเร็ว
เฮ้ยจิปอ
ที่เดิม ตายที่เดิมตลอดเลย
แต่นั้นกด เอฟ หนึ่ง เล่น
อืมใช่ เราจะมาเราดูคุณออมกัน
เฮ้ย อะไรวะ
โอ้โหลายตามองเงี้ย โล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 เชส จะลงมาตรงเราทำไมเนี่ย บอกว่าลงมาตรงน้ำ
ไอ้สัส
โอเค
เออ อันแรกไม่ผ่านเลย
นี่ นี่กี่นาทีแล้วเนี่ยโอเคตอนนี้ สิบแปดนาที
อ่าอ่า กดปุ่มเดี๋ยวไอ้เหี้ย
โอ้หลังสุดท้ายแล้วจบคลิปแล้ว The Trees
The Grand yeah มึงมึง มึงตีกูเหรอ
เอาโบเอาโบ
เฮ้ยเดี๋ยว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 
เฮ้ย
ทำไม
เฮ้ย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 
Star Wars เฮ้ย Star Wars เว้ย
เฮ้ยยังพ้นยังไม่ทันตั้งตัวเลย
อ้าวไม่รู้กูก็กดไปก่อนอ๋อกูโอ้แม่งง่ายว่ะ
ง่ายโคตรโคตรจะตาย
กูยัง ยังไม่ผ่านนะกูยังพูดไปก่อนว่าง่าย
เออโคตรง่ายโอ้โหโคตรง่ายเลย เนี่ย
เอ้ยผ่านแล้ว ไอ้แค่ Star Wars เนี่ยมึงรู้ป่ะเนี่ย
โคตรง่ายอ่ะ
แค่ Star Wars ไอ้เหี้ย
อ้าวปุ่มอยู่ไหนอ่ะ อ๋ออยู่นู่น
นี่
เย้ผ่านแล้วติดิง โอ้ย โอ้โห นี่ให้เล่นอีกใช่ไหมเนี่ยออม
โอ้ย
ลงมาลงมา ให้ไปทีละขั้นเลยใช่ไหมเนี่ย อ๋อมันให้ไปทีละขั้นว่ะ
ไม่ไป ทีละขั้นหาอะไรตรงนี้มีน้ำยุบ
ข้างล่าง มีน้ำเหรอ
ไม่ใช่น้ำ
มันคืออะไรมันคือลาวา ลงไงดีวะเนี่ยมาผิดที่แล้ว นั่นไงว่าแล้วตาย
อ่า
ทางไหนที่มันจะลงไปเอาทางนี้ทางนี้
จะผ่านไหมเนี่ย
โอเคลงทีละขั้นออมใจเย็นๆ โอเค โอเค่
ไม โอ้ ข้างล่างมันมีน้ำเชี่ยข้าสิ น้ำที่ไหนแหละลาวาชัดๆ
นรก มันเป็นนรกออม ขอต้องลงทีละ เกือบตาย อืมเราต้องหาที่ลงที่มันเหมาะ
เอาแต่ตาย
ออม
ตายอย่างเดียว
ออมตายไปห้าสิบสามครั้ง ลงไหน
เฮีย
ลงไหนดีที่ไม่น่า
เราต้องลงลาวาเราต้องลงลาวาแล้วค่อยกดปุ่มเออ
เอ้ยตายบอกว่าวะโอ้ยเหลือหนึ่งหัวใจ เอาเลือดก่อนแป๊บนึง อุ๊ย โอเค ตรงไหนมันลงได้มั่งวะเนี่ย
เออเดี๋ยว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 ถ้ากูลงลาวากูจะตายหรือไม่ครับพี่เออ
แป๊บ แป๊บ กินแล้วก็ได้
เออหรือว่าเราต้องโดดแล้วปุ๊บกดปุ่มเลยวะ
อาจจะอย่างนั้น
กูลงไปก็เจอปุ่มเลยต้องลงกดปุ่ม
ตาย
กดปุ่มไม่ทัน
กดปุ่มใช่ไหมได้ ปุ่มอยู่ตรงกลาง ไม่ทันอะไรวะ
ไอ้เหี้ยกดไม่ได้หรอกจริง
มันต้องให้ตกบล็อกอะ
ๆ
ตัดคลิป ตัดเลยไม่ไหว
ตัด
โอเคเราก็มาต่อกันแล้วแล้วก็ เรียบร้อยแล้วนะครับ
โอ้ยตีกูทำไม
ใส่ใส่ดิใส่ ใส่ดิ
ใส่แล้ว Stand back
อ๋อเสียงโอเคดับเบิลจบไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยโอเค ก็เราวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ นี่บ๊ายบาย โอ้ย
บาย
บายบายบาย
บายตายสิ
บาย บาย บายบายบาย บาย บายบาย
โอ้ย
บายบาย บายบายบายพอเลิก